สัญญาณเบื้องต้นของความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ลองมา checklist เบื้องต้นไปพร้อมๆกันนะคะ ว่าคุณกำลังเผชิญกับสัญญาณเหล่านี้อยู่หรือเปล่า หนึ่ง รู้สึกเหมือนเดินอยู่บนเปลือกไข่ คุณต้องคอยระมัดระวังคำพูดและการกระทำของตัวเองตลอดเวลา เพราะกลัวว่าจะทำให้อีกฝ่ายไม่พอใจ หรือเกิดการทะเลาะเบาะแว้ง สอง บทสนทนาที่เต็มไปด้วยการเสียดสี แทนที่จะเป็นการพูดคุยกันด้วยความเข้าอกเข้าใจ บทสนทนากลับเต็มไปด้วยคำพูดถากถาง ดูถูก หรือวิพากษ์วิจารณ์ในแง่ลบ สาม ความหึงหวงที่เกินพอดี ความหึงหวงอาจจะเป็นเรื่องปกติในความสัมพันธ์ แต่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ มันจะกลายเป็นการควบคุมและขาดความไว้วางใจอย่างสิ้นเชิง สี่ รู้สึกโดดเดี่ยว ทั้งๆที่มีความรัก แต่คุณกลับรู้สึกโดดเดี่ยวและไม่รู้สึกว่าได้รับกำลังใจจากคนรักเลย